มากันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ใส่หูฟังอยู่นะครับ
ใส่หูฟังใส่หูฟัง
เอ้ย ข้าวไม่โตเลยว่ะ ไม่เจริญงอกงามเลยเว้ย
มีเหลืองปะ
โอ้ย ของก็เต็มครับ ขอสลีปก่อนครับ เลือกไว้ผีด้วยนะ ฮะ
อืม
เลือกไว้ผีด้วยนะ ของนี่เยอะจริงๆนะครับ เออ จากฟาร์ม เออ ที่แล้วนะครับ ไม่สำเร็จครับ <coughs> นั้นถ้าไม่สำเร็จ เราลงเหมืองกันครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ อย่ามานะเว้ย เฮ้ย อย่ามานะเว้ย ซอมบี้ ไหนวะ เฮ้ย ใจเย็น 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 นี่ไง ลงไปดีกว่าไหม แล้วว่าไปทางนี้ ไปทางนี้ก่อนนะครับ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เจออีกแล้วครับ โอ้โหย อ้าว ก้อนเดียวเอง Enderman น้องกาย Enderman มา
อืม Enderman อ่ะ อยู่นะ
นี่ไง
อืม
อะไรมึง Enderman ตายเลย
ใครอะใครทำ
Enderman
ใครทำ
มันจะตายเอง มันกลัวน้ำ ดู แล้วมันเอาน้ำเข้ามา
ใครอะ Enderman
Enderman ดูนะครับ ความโง่ของ Enderman เป็นแบบนี้นี่เองครับ ไปกันเถอะ ผมไม่ชอบลงเหมืองแล้วนะครับ วันนี้เรา <coughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรดีก็ไม่รู้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเล่นเล่นซ้อนกันสองเกมแล้วนะครับ เลเวลหกแล้วเออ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 เสียงอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เป็นอีกแล้วกระตุกมาก ตื้อตื้อตื้อ เดี๋ยวนะครับ อืม เก็บขนแกะก่อน เฮ้ย แล้วน่าจะทำฟาร์มแกะกันนี่นา ทำฟาร์มแกะกากาก่อนแล้วกัน ไหนว่ากันไกล กันไกลอยู่ไส ละ ทีโนทีโนลาที ลอลาที อ๋อของเต็ม ของเต็มในยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดใช้ กดไลค์
เดี๋ยว
กดแชร์ กดซับสไครบ์
เดี๋ยวช่วง
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นช่วงแข่งกันกินนะฮะ
แข่งกันกินอะไร
รู้ จริงเหรอ
ครับ
เร็ว